นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาและส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2568/69 จำนวน 4 โครงการรวมวงเงินกว่า 244 ล้านบาทเพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปประกอบด้วยโครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรโครงการเพิ่มช่องทางการตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นอกจากนี้ยังเห็นชอบให้โรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งเปิดรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นร้อยละ 14.5 ในราคา 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมรวมถึงให้ผู้รวบรวมในพื้นที่รับซื้อข้าวโพดสดความชื้นร้อยละ 30 จากเกษตรกรในราคา 7 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมทั้งนี้หากโรงงานอาหารสัตว์ที่ต้องการนำเข้ามีการซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในราคาที่ต่ำกว่า 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมจะไม่สามารถนำมาใช้เป็นเอกสารประกอบการขอนำเข้าในสัดส่วน 3:1 ได้
โดยสรุปก็คือที่จริงเรามีมติอยู่แล้วในการที่รับซื้อนะครับตั้งแต่7บาท5สตางค์นะครับจนถึงในโรงงานที่ต้องซื้อไป9บาท80ครับอันนี้คือมีเกณฑ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนตามเกณฑ์นี้ให้ได้
ขณะที่นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หารือกับผู้ประกอบการอาหารสัตว์เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำโดยสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยยืนยันพร้อมเปิดโรงงานรับซื้อข้าวโพดในราคา 9 บาทต่อกิโลกรัมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าเกษตรกรจะมีที่รองรับผลผลิตและได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์คัดเลือกสหกรณ์ที่มีศักยภาพในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเข้ามามีบทบาทในการรับซื้อพร้อมทั้งประสานงานกับสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยเพื่อร่วมกันดูแลราคาที่เหมาะสม
ผมเรียนว่าจุดยืนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสมาคมเหมือนกันครับ ว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ต้นทาง จึงเป็นสาเหตุที่เราจะร่วมกันนะครับ จะเปิดโรงงานรับซื้อข้าวโพดอยู่ที่ 9 บาท เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสินค้าหรือว่าข้าวโพดเนี่ยจะมีที่รับอย่างแน่นอน
นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังจะทำหน้าที่เป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนหากกรณีมีพ่อค้าคนกลางกดราคาโดยจะประสานโรงงานรับซื้อให้พิจารณาดำเนินการอย่างเป็นธรรม นภศร แก้วคำ รายงาน